ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้วันสิ้นปีแล้ว แล้วก็เหมือนจะเป็นสิ่งที่ติดปากหญิงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าพอถึงช่วงสิ้นปีเราก็มาประเมินตัวเราเองดูว่าช่วงปีที่ผ่านมาเรามีพัฒนาการมากขึ้นในด้านไหนบ้าง หรือด้านใดที่เราจริงๆแล้วควรจะมีพัฒนาการ แต่เราหลงลืมไปนะคะ ก็จะต้องมาประเมินตัวเราเองให้เรียบร้อย รวมทั้งเราก็ต้องการที่จะรู้ด้วยว่าก้าวต่อไปในปีข้างหน้าเราจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งในส่วนของหญิงเองนะคะ ปีนี้สิ่งที่ได้ทำมากขึ้นกว่าเดิมเลยก็คือการได้ใช้เวลาอธิษฐานนะคะ ซึ่งการอธิษฐานในแต่ละครั้งแน่นอนมันไม่เหมือนกัน อาจจะมีแตกต่างออกไปบ้าง บาง บางครั้งก็อาจจะเจาะจงไปที่พี่น้องบางคนหรือคนรู้จักบางคนมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่ได้เห็นว่าช่วงปีที่ผ่านมาหญิงอาจจะมีการแบ่งปันบ้างถึงแนวทางการอธิษฐาน ซึ่งมันคือแนวทางคร่าวๆ ไม่ได้มีเจตนาว่าจะต้องนำใครอธิษฐานอย่างนั้นทุกวัน เพราะว่าแต่ละคนก็มีความหลากหลาย มีสิ่งที่เข้ามาในชีวิตที่ค่อนข้าง ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นแนวทางตรงนั้นวางเอาไว้เหมือนกันกับที่เราได้เคยเห็นองค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงวางแบบอย่างเอาไว้ มีเอาไว้เพื่อให้เราได้ จับเป็น แนวทางนั่นแหละนะคะ ดังนั้นปีที่ผ่านมาเนี่ยหญิงได้อธิษฐานเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้พบว่า ตามที่พระคัมภีร์ได้เน้นย้ำอยู่บ่อยๆ ไม่เพียงแค่เรื่องว่าพระเจ้าทรงรักเราขนาดไหน พระองค์ได้ทรงส่งพระบุตรมาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา พระองค์ต้องการให้เราตายจากตัวเก่าแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่ พระองค์ต้องการให้เราเดินในความรัก อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นตลอดทั่วทั้งพระคัมภีร์ก็คือการที่คนของพระองค์ได้เข้าหาพระองค์ เข้าหาพระองค์ผ่านทางการอาจจะร้องทูลเพราะว่ามีปัญหา ถ้าเราดูในพันธสัญญาเดิมจะพบว่าประชากรของพระองค์พอมีปัญหาก็ร่ำร้องเรียกหาพระองค์ แล้วก็ในยามที่เขาไม่ต้องมีอาการที่จะถูกเข้ามารบกวนหรือว่ารบเร้ามากๆ เขาก็มีการสั่งสอนกันนะคะ ให้ได้พึงปฏิบัติตามทางของพระเจ้า ได้พูดคุยได้อธิษฐาน คำว่าอธิษฐานเนี่ยแท้ที่จริงแล้วไม่ได้หมายถึงการสวดนะคะ เพราะว่าในหลายศาสนา เขาเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยการพูดซ้ำๆ สวดไปเรื่อยๆ ด้วยบทเดิมๆ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง หญิงเคยอยู่ในจุดที่สวด เขาบอกว่าให้สวดวันละสองร้อยจบ แล้วจะได้พร หญิงพยายามอยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วไม่ได้พร หญิงก็เลิกแล้ว ไม่เอาแล้ว สองร้อยจบมันยาวเกินไป มันนานแล้ว อื้อหือ ยาวมากเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจด้วย เพราะว่าเขามีบทคาราโอเกะให้เรา มันเป็นภาษาอื่น ก็ สำหรับคริสเตียนแล้วนะคะการอธิษฐานคือการพูดคุยเป็นการสื่อสารเป็นการบอกเล่าเป็นการขอบคุณพระเจ้าและในพระคัมภีร์พูดกับเราเยอะมากเกี่ยวกับการอธิษฐานเพราะอะไรคะที่เราจำเป็นต้องรู้เยอะๆเกี่ยวกับการอธิษฐาน เพราะว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลพระเจ้าจะทำอะไรให้กับเราก็คือเมื่อเรา อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์นี่คือเหตุผลว่าคริสเตียนเราไม่อธิษฐานเงียบๆอยู่ในใจคนเดียว เราพูดออกมาจากปากของเราเพราะเป็นการ เหมือนกับบอกกับพระองค์ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะกล้าอ้าปากยอมรับ บางครั้งการคิดในใจอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอายมนุษย์แต่บางทีมันก็เหมือนกับว่าเราคิดว่าก็ถ้าเกิดเป็นพระเจ้าแล้วเก่งจริงก็ต้องอ่านใจเราได้แล้วก็ตอบให้เราอย่างนั้นแต่การที่เรากล้าเอ่ยปาก กล้าพูดออกมากล้าสารภาพออกมา กล้าที่จะยอมจำนนต่อพระองค์ผ่านทางถ้อยคำของเรามันเป็นการบอกให้รู้ว่าเราขอเข้าหาพระองค์เราขอพูดคุยและเป็นการรับรู้ว่าพระองค์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะดังนั้นจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องใช้วิธีการอธิษฐานโดยการ พูดคุยกับพระเจ้าด้วยภาษาของเราเอง ไม่จำเป็นต้องใช้ราชาศัพท์นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วเราให้เกียรติพระองค์โดยเลือกถ้อยคำที่สุภาพที่สุด ถ้าถนัดราชาศัพท์อยากจะใช้ใช้ได้เลยพระเจ้าไม่ได้บังคับนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ราชาศัพท์ใช้ภาษาปกติได้เลยพูดคุยได้ทุกเรื่องพระเจ้าของเราไม่ได้มาเพื่อที่จะมาเป็นผู้นำศาสนา ที่จะให้เราต้องมีบท มีท่องนู่นท่องนี่แล้วก็ห่างไกลกับพระองค์พระองค์สร้างเราตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยตั้งแต่สมัยอาดัมเพื่อที่จะได้รักกับเราที่จะได้เป็นพ่อลูกกับเราใช้เวลาร่วมกันกับเราพระองค์ต้องการใช้เวลาร่วมด้วยพระองค์ต้องการความสัมพันธ์ในฐานะของครอบครัวเดียวกันเป็นพ่อเป็นลูกเรากับพระเยซูเป็นพี่เป็นน้องกันดังนั้นพระองค์ต้องการให้เราคุยสัพเพเหระกับพระองค์ได้ ในมัทธิวนะคะบทที่หกข้อห้าถึงข้อแปดเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะคะ มัทธิวบทที่หกข้อห้าถึงข้อแปด เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคดเพราะเขาชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและตามถนนเพื่อจะให้คนทั้งปวงได้เห็นเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว เมื่อท่านอธิษฐานจงเข้าในห้องชั้นในและเมื่อปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน แต่เมื่อท่านอธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆซ้ำซากเหมือนคนต่างชาติกระทำเพราะเขาคิดว่าพูดมากหลายคำพระจึงจะทรงโปรดฟังอย่าทำเหมือนเขาเลยเพราะว่าสิ่งไรซึ่งท่านต้องการพระบิดาของท่านทรงทราบก่อนที่ท่านทูลขอแล้วเอาล่ะพระบิดารู้ก่อนแล้ว แต่พระองค์ต้องการให้เราขอและขอแบบลับๆพูดคุยกับพระองค์ส่วนตัวไม่ได้ทำเหมือนกับคนอื่นๆที่เวลาอธิษฐานเราต้องการให้คนได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของเราเราต้องพยายามไปยืนอยู่ต่อหน้าคนอื่นๆอาจจะก้มลงคุกเข่าแล้วน้ำตาหยดน้ำตาไหล บางครั้งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแต่บางครั้งมันก็เป็นเพียงแค่การแสดง และบางครั้งมันก็เป็นการผสมผสานระหว่างสองอย่างนี้ดังนั้นวิธีที่เราจะตรวจสอบตัวเราเองให้ง่ายที่สุดก็คือพระคัมภีร์สอนให้เราเข้าไปที่ที่ส่วนตัว ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราอาจจะแวะเข้าห้องน้ำก็ได้พระเจ้าไม่หมายนะคะคุณก็ปิดฝาแล้วก็นั่งลงแล้วคุณก็อธิษฐานหรือยืนอธิษฐานตรงมุมก็ได้บางครั้งเราอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่สะดวกในการอธิษฐานในที่สาธารณะแต่พระองค์ก็ยังต้องการให้เราได้ใช้เวลาและเป็นการส่วนตัวเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้อง ทำเหมือนกับคนต่างชาติ เพราะบางครั้งเนี่ยคนอธิษฐานในที่ประชุมแบบแบบด้วยหัวใจที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเพราะเขาต้องการคำชื่นชมดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาต้องการคำชื่นชมแล้วมีคนมาชมเขาโอ้โห คนเนี้ยอธิษฐานแล้วแบบเจิมสุดๆคนเนี้ยอธิษฐานแบบโอ้โหมีถ้อยคำแบบลึกซึ้งมากเลยฉันอธิษฐานได้ไม่ลึกเท่าเขาอธิษฐานได้ไม่ดังเท่าเขาอธิษฐานไม่ยาวนานเท่าเขาเขาสุดยอดเขาเป็นนักอธิษฐาน พอเราไปเติมให้อย่างนี้เรียบร้อยพระเจ้าบอกก็นั่นไงบำเหน็จไงคนชื่นชมแล้วก็พอแล้ว พระบิดาต้องการให้คำตอบจากสิ่งที่เราอธิษฐานทูลขอพระองค์จึงได้บอกว่าไปใช้เวลาอธิษฐานส่วนตัว และการอธิษฐานส่วนตัวตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่เราได้ใช้เวลากับพระเจ้าแบบตัวต่อตัวไม่ได้ทำแบบที่ปากก็อธิษฐานไปคำก็เตรียมมาพร้อมรวมทั้งต้องแสดงท่าทางให้คนอื่นได้เห็นมันคือการใช้เวลาส่วนตัวจริงๆกับพระองค์และเมื่อพระองค์เห็นว่าเราเข้าไปด้วยใจหัวใจที่ถ่อมเข้าไปด้วยความรู้สึกอยากจะใกล้ชิดกับพระองค์จริงๆต้องการที่อยากจะคุยกับพระองค์อยากจะบอกเล่ากับพระองค์อยากจะทูลขออยากจะขอบคุณพระองค์ มันคือเรื่องส่วนตัวระหว่างพ่อและลูกที่ได้คุยกัน ในหนังสือหนึ่งเทสะโลนิกานะคะ บทที่ห้าข้อสิบหกถึงสิบแปด หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้า ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดได้บอกเอาไว้ว่าจงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย นี่เป็นคำสั่งถ้าเราอธิษฐานเป็นประจำเข้าไปใช้เวลาส่วนตัวกับพระองค์ความชื่นบานอยู่เสมอจะเกิดขึ้นแน่นอน หญิงพบว่าปีนี้เมื่อใช้เวลากับพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นจากที่อธิษฐานขอเผื่อคนนั้นขอเผื่อคนนี้ แล้วก็ขอเผื่อตัวเอง กลับกลายเป็นว่าหญิงได้ เห็นถึงพัฒนาการและพระพรที่มีอยู่ในชีวิตของหลายๆคนการอธิษฐานเผื่อยังมีอยู่แต่เริ่มขอบคุณมากขึ้นเพราะเราได้เห็นว่าพระเจ้าทำการอัศจรรย์ในชีวิตเขาส่วนการขอเผื่อตัวเองเริ่มน้อยลงเพราะเราได้ขอบคุณเลยว่าเรามีสิ่งนั้นเราได้รับสิ่งนี้เราได้รับการจัดเตรียมเรามีสันติสุขเราได้รับการดูแลเรามีมิตรภาพที่ดีกับคนมากมายพอเราขอบคุณพระเจ้าบ่อยๆการขอมันน้อยลงอัตโนมัติและเมื่อขอน้อยลงมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ต่ำตมไม่ได้อยู่แบบขัดสนขาดสันติสุขขาดความเข้าใจขาดคนที่รักเราเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ขาดความชื่นบานมันเริ่มเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคำสั่งที่บอกให้จงชื่นบานอยู่เสมอจึงเร็วมากขึ้นเรื่อยๆเราสามารถชื่นบานได้ตลอดเวลา และแน่นอนข้อข้อสิบเจ็ดบอกให้อธิษฐานอย่างสม่ำเสมออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะการอธิษฐานไม่ใช่การสวดดังนั้นเราสามารถเข้าไปหาพระเจ้าแล้วบอกได้เลย พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ ลูกขอบคุณที่ตื่นมาเนี่ยลูกอ่านหนังสือได้เหมือนเดิมและลูกก็สามารถที่จะได้เข้าใกล้พระองค์มากขึ้นวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนพระองค์ฤดูหนาวประเทศนี้ไม่เห็นเย็นเลยแต่ลูกขอบคุณพระองค์ที่ลูกได้เข้ามาในห้องแอร์ได้คือมันคุยได้ทุกเรื่อง คุยกับพระองค์ได้ตลอดและเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ฟังเราอยู่เสมอพระองค์อยู่ใกล้ไม่เคยต้องไปกดปุ่มเข้าคิวรอไม่ใช่โทรไปแล้วไม่รับสาย เรารู้ว่าพูดเมื่อไหร่พระองค์อยู่ตรงนี้พร้อมฟังอยู่เสมอ มันคือความอุ่นใจในความรักที่พระองค์อยู่ตรงนี้ แล้วมันทำให้เราสามารถที่จะรักษาความชื่นชมยินดีและให้สันติสุขครอบครองหัวใจของเราได้เพราะเรารู้ว่าพระองค์อยู่ใกล้ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระองค์ได้ทรงอยู่ตรงนี้และพระองค์สอนให้เราได้ใช้เวลาในการอธิษฐานกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบสี่และสิบห้านะคะ และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเราและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ ข้อนี้จริงๆแล้วต้องอ่านรวมกับข้ออื่นๆด้วยนะคะที่ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่ภายในเราความรักของพระองค์ไม่มีวันทิ้งเราไปไหนพระองค์จะไม่ปล่อยพระหัตถ์ออกจากเราและรวมทั้งเมื่อเราให้ถ้อยคำของพระองค์ฝังแน่นอยู่ภายในเราเราจะอธิษฐานตามน้ำพระทัยเมื่อตามน้ำพระทัยเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังถ้าเรารู้ว่าพระองค์ฟังพระองค์ตอบ เพราะว่าพระองค์เป็นพ่อที่แสนประเสริฐพระองค์อยากจะให้ลูกของพระองค์มีประสบการณ์กับพระองค์ในทุกด้าน เพราะว่าเมื่อลูกของพระองค์มีประสบการณ์กับพระองค์ในทุกด้าน รู้ว่าตัวเองรอดและได้ไปสวรรค์แน่ๆในวันหนึ่งที่จากโลกนี้ไป แต่อยู่บนโลกใบนี้เป็นคนที่ไปไหนก็มีแต่คนรักคนโปรดปราน พูดจาอะไรก็มีแต่ถ้อยคำที่เต็มไปด้วยพระพรให้กับชีวิตของคนอื่น เป็นคนที่อภัยง่าย เป็นคนที่ได้รับพระพรในทุกๆด้าน เป็นคนที่เอื้อเฟื้อและแบ่งปัน พระองค์ก็ต้องการที่จะอวยพรและตอบสนองเรามากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อเราทำเช่นนั้น เราก็จะสามารถออกไปแบ่งปันและบอกเล่าถึงความดีของพระองค์ให้คนได้รับรู้มากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นทั้งหมดตรงนี้พระเจ้าต้องการให้เราได้รับเอาไว้เพื่อประโยชน์ทั้งเป็นของเราเอง และพระเกียรติจะเป็นของพระองค์ด้วย หญิงจึงอยากจะหนุนใจนะคะว่าข้อพระคัมภีร์มีเขียนเยอะมากเกี่ยวกับการอธิษฐาน อย่าเข้าใจไปว่าการอธิษฐานคือกิจกรรมศาสนา ถ้าเรายังเข้าใจอยู่ว่าการอธิษฐานคือกิจกรรมศาสนา และเราต้องเปลี่ยนท่าทางของเราในการเข้าหาพระองค์ ไม่เหมือนกับการที่เราเข้าหาพ่อ แต่เป็นการเข้าหา สิ่งที่เราต้อง ปลอมตัวเข้าไป มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ควร อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะขับรถไปแล้วคุยกับพระองค์ไป แล้วเราก็มีความสุขและเรายิ้ม นั่นคือธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเอาล่ะเราต้องเตรียมทุกคนมาแล้วเราต้องหน้านิ้วคิ้วขมวดเราต้องคุกเข่าลงแล้วเราต้องเกริ่นนำเราจะต้องใช้น้ำเสียงใหม่ๆออกมาน้ำเสียงแปลกๆแทนที่จะบอกพ่อคะกลายเป็น โอ้พระบิดา ลูกเข้ามาเมื่อกี้มันยังหัวเราะได้อยู่เลยอ่ะ หญิงเจอมาแล้วนะคะ ร่าเริงหัวเราะสวัสดีค่ะอุ้ยยังไงยังไงอุ้ยเดินทางมาไกลไหมอาจารย์คะอาจารย์อาจารย์ต้องไปนำอธิษฐานโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะคะขึ้นไปร้อง โอ้ พระบิดาเราก็คิดตะกี้ยังคุยกันแบบร่าเริงอยู่เลยชีวิตก็ดูจะมีความสุขไม่ใช่เราถามว่าสบายดีไหมก็บอกสบายดีเราจะร้องอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะคุยกับพระองค์ตามที่เราเป็นอยู่คุยกับพระองค์ส่วนตัวคุยแบบไม่ได้ไปโอ้อวดกับใครอธิษฐานเพื่อคนอื่นและขอบคุณเพื่อคนอื่นอธิษฐานเผื่อตัวเองและขอบคุณพระเจ้าเผื่อตัวเองและความซาบซึ้งใจความสุขที่เรามีมันจะมีมากยิ่งขึ้นและมันจะทำให้ เราได้ใกล้ชิดกับพระองค์และมีประสบการณ์กับพระองค์ในแบบที่ ปีที่ผ่านๆมา เราอาจจะได้มาระดับหนึ่งแต่เราจะมั่นคงยิ่งขึ้นและมันจะมั่นคงจนถึงขั้นที่ เราสามารถเป็นเหมือนกับโยเซฟได้ ยังไงเอ่ย พระคัมภีร์บอกเล่าเรื่องราวโยเซฟตั้งแต่เล็กจนกระทั่งได้ครองเมือง ได้อยู่เป็นอันดับสองรองจากฟาโรห์ไม่มีตอนไหนเลยที่พระคัมภีร์บันทึกว่าโยเซฟพร่ำบ่น เศร้าเสียใจตีอกชกหัวร้องไห้คร่ำครวญเอาขี้เถ้าขยี้หัวหรืออธิษฐานแบบไม่ยอมกินไม่ยอมนอน เขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นเขามั่นคงในพระเจ้าเขารู้ว่าเขาอยู่จุดไหนก็แล้วแต่พระเจ้าอยู่ตรงนั้นกับเขา และพระเจ้าอวยพรเขาแน่นอนดังนั้นเมื่อเขาใกล้ชิดกับพระเจ้าและใช้เวลากับพระองค์บ่อยๆความสันติสุขความชื่นชมยินดีและคำตอบรวมถึงการทรงนำจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆในชีวิตเราสามารถเป็นเหมือนกับโยเซฟได้โดยไม่ต้องเอาวิญญาณศาสนามาใส่เราสามารถมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระองค์เป็นพ่อเป็นลูกกับพระองค์เป็นน้องขององค์พระเยซูใช้พระวจนะของพระองค์ที่จะเติมเข้าไปเลือกดำเนินตามทางของพระองค์และคุยกับพระองค์ทุกวัน คุยกับพระองค์ได้ตลอดตื่นขึ้นมาถ้าพระองค์สำคัญที่สุดในชีวิตเราจะทักพระองค์ก่อน ผู้หญิงบางคนแต่งงานปุ๊บวันนี้ตื่นขึ้นมาแบบอยากจะทักสามีก่อนเลย หรือถ้าเกิดยังคบใครเป็นแฟนอยู่ตื่นมาปุ๊บต้องเปิดดูก่อนเขาแชทมาหรือยังเราอยากจะแชทกับเขาทันทีถ้าเรามีลูกเล็ก เราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราจะวิ่งเข้าไปดูก่อนเป็นยังไงอ้าวเนี่ยเนี่ยอยากคุยอยากใช้เวลาด้วย ถ้าบุคคลใดสำคัญที่สุดในชีวิตคุณคุณจะอยากคุยกับคนนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงคุณเข้านอน ปีหน้านะคะสองพันยี่สิบสี่ ให้เราทำให้พระเจ้าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา และไม่ใช่แค่สำคัญเพราะว่าพระองค์ช่วยให้เรารอดแต่สำคัญในแบบที่ เราอยากจะได้รับการเติมให้เต็มอิ่มด้วยความรักที่มาจากพระองค์และเราอยากจะบอกให้พระองค์ได้รู้ได้เข้าใจทุก ทุกอนูของเราเลยว่าเรารักพระองค์ขนาดไหนซาบซึ้งในพระองค์ขนาดไหนตื่นนอนเข้าหาพระองค์ก่อนเลย อย่ามองว่าโอ้ยห้านาทีไม่มีเวลา ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีเวลาตอนเช้าให้กับพระองค์เลย เป็นบุคคลแรกเลยแม้แต่สักช่วงหนึ่งเลยแปลว่าคุณยังรักพระองค์ไม่พอ ดังนั้นเนี่ย เราเองจำเป็นที่จะต้องรู้ด้วยว่าเรารักพระเจ้าของเรามากอย่างนั้นหรือเปล่า เรารักขณะที่เราอยากจะใช้เวลากับพระองค์แล้วก็ใกล้ชิดแล้วก็ติดตามไปในทุกหนทุกแห่งจริงหรือเปล่าด้วยเมื่อเราให้พระองค์มาเป็นอันดับแรกและเราใกล้ชิดกับพระองค์ขนาดนั้น เราจะพบว่าประสบการณ์ที่เรามีกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเราจะเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นและทุกๆวันของเราจะเปรียบเสมือนกับสิ่งที่เรานำไปถวายพระองค์ได้อย่างมีความสุขที่สุดว่าวันนี้ลูกทำใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นแล้วลูกสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ใกล้เหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้นแล้ววันนี้ลูกได้ทำการทรงทำตามการทรงนำของพระองค์มากขึ้นแล้วแล้ววันนี้ลูกได้เลือกทางของพระองค์มากกว่าทางของตัวเองมากขึ้นด้วยดังนั้นวันนี้นะคะหญิงหนุนใจว่า จบสิ้นปีนี้โดยการพิจารณาถึงปีที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งเป้าเลยว่าปีหน้าฝ่ายวิญญาณเราต้องแกร่งขึ้นเราต้องเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นเราต้องใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งขึ้นเราจะมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้นและ เราจะทำให้พระองค์ได้รับการถวายพระเกียรติผ่านทางชีวิตของเราผ่านทางการเป็นพยานของเรามากยิ่งขึ้นด้วยให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม นี้ที่เรามีพระองค์อยู่ในทุกวินาทีของชีวิต ไม่ว่าเราจะมีความสุข ไม่ว่าเราจะมีความทุกข์ ไม่ว่าเรากำลังโกรธหรือเรากำลังหัวเราะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีปัญหาหรือเต็มไปด้วยความสุข พระองค์ก็ทรงอยู่เคียงข้างและอยู่ภายใน ช่วงปีที่ผ่านมาเราได้คุยกับพระองค์และได้ใกล้ชิดกับพระองค์ในระดับหนึ่งแล้ว ลูกเชื่อว่าในปีถัดไป เราทั้งหลายก็จะมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้น ใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น และสามารถที่จะดำเนินตามแผนงานที่พระองค์มีให้กับชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น ลูกขอให้ทุกๆคนได้มีประสบการณ์ในการ ได้ยินเสียงของพระองค์ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ ผ่านทางการทรงนำโดยพยานภายใน และผ่านทางการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ได้มากยิ่งขึ้น ปีหน้าจะเป็นปีที่เราได้สามารถกล่าวได้อย่างชัดถ้อยชัดคำกว่าเดิม ว่าเราได้มีพระองค์ทำกิจทำกิจอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา และเราเปลี่ยนแปลงไปกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วย เราเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น และเราได้ทำให้พระองค์ได้เป็นที่ถวายพระเกียรติมากยิ่งขึ้นด้วย ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรทุกๆท่านอย่างมากล้นบริบูรณ์ และขอพระองค์ทรงโปรดสำแดงพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ในทุกด้านด้วย ขอพระองค์เป็นผู้เดียว ที่ได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเรา ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน